สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาชมจ่าตีฟกันนะอีกแล้วเหมือนกันนะจ่าตีฟมาเล่นรถ T43 นะครับ tier 7นะครับโซเวียต medium tank โซเวียตนะครับ tier 7อยู่ใน map มารีนอฟสกานะครับเกิดทางฝั่งตะวันตกนะแล้วก็ บุกขึ้นมาเลยครับไปแล้วครับ ไม่สนใจครับ เปิดมาถึงวิ่งใส่เลยครับ วิ่งเข้าฐานเลยฮะ ด้านหน้าเห็น Thunderbolt อยู่ก็ ยิงเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าปะทะเลยนะเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยครับแล้วก็เห็นไกลๆเป็น T4385 T3485 นะครับ M ด้วยนะครับ น่าจะเป็นบอทนะฮะ ก็ซัดเข้าไปเรื่อยๆครับเพราะว่าคันนี้โหลดเร็วอยู่แล้วนะฮะ เก็บไปครับทีละนัดทีละนัดมีจอนด้วยนะฮะข้างละ1คัน อยู่ในห้อง tier 5 tier 6 tier 7ตัวเองเป็น top tier ครับพาทีมบุกอีกแล้วครับนำทีมบุกโดนชิลิยิงเข้ามาครับ มีสะดุ้งนิดหน่อยครับแล้วก็ยึกยักยึกยักครับ จ่าตีฟครับพาทีมบุกครับแต่ตอนนี้ตัวเองเนี่ยบุกขึ้นมาคนเดียวนะฮะ ออกทางซ้ายครับขึ้นมาหา Thunderbolt เหมือนเดิมครับแล้วก็ ซัดไปโอ้โหยิงไม่เข้านะยิงไม่เข้าโดนชิลิยิงเข้ามาอีกแล้วนะ มุมกดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พยายามจะบุกนะคนนี้มันเป็นสายบวกจริงๆนะ จ่าตีพาบวกอีกแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้เห็น P43 บิดยิงเข้าไปครับ168แล้วโดน Thunderbolt ยิงเข้ามา ยิงมายิงกลับครับโอ้โหแข็งจริงครับ Thunderbolt นะฮะแปะไว้ก่อนครับ แปะไว้ก่อนครับแปะโป้งไว้ก่อนครับ มีช่องตรงนี้ครับ มีอะไรให้ยิงยิงพยายามจะยิงกำแพงนะมันยิงไม่ได้นะครับกำแพงตาช้างนะ <laughs> กำแพงตาช้างมันไม่พังให้นะครับ จะหันมาเล่นทางนี้ครับ มีอะไรยื่นๆออกมาไหมมีครับแท็กครับยิงแท็กไว้ก่อนไม่เป็นไรนะ ออกมาแล้วครับยิงหัวแท็กเข้าไปได้มา175ครับแต่ก็โดนสวนเหมือนกันแล้วก็แหมเขาก็โหลดเร็วเหมือนกันนะ แล้วแข็งด้วยนะ เพราะว่าเขาใช้ลูกทองด้วยนะ โอ้จ่าพยายามจะแบบ แหมมันยิงยากยิงเย็นเพื่อนบอกให้ถอยจ่าไม่ชอบถอยจ่าถอยไม่เป็นครับ จ่าพาบวกอย่างเดียวครับมีอะไรยื่นออกมาจ่ายิงหมดครับ171เข้าไปครับ มีตัวถังรถยื่นออกมานิดนึงยิงเข้าไปครับอันนี้ยิงแท็กไปก่อนครับเพื่อไม่ให้ไปไหนแล้วก็ยิงตัวถังครับ นั่นแหละครับได้มาอีก152แต่เพื่อนเข้ามาช่วยนะเพื่อนเขาเข้ามาช่วยแล้วก็นี่ฮะซัดหัวแท็กเข้าไปครับ P43 บิตครับ อีกทีนึง นั่นแหละฮะคาอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะมาช่วยเหรออ้าวต่างคนต่างโดนยิงหัวแท็กครับ จะไม่ถอยครับถอยไม่เป็นจริงครับแลกกันไปเลยครับตายไม่ว่าขอพาบวกแล้วกันนะฮะ <laughs> และเรียบร้อยครับโดนชิลิด้วยนะฮะด้านหลังนะครับแล้วก็โอ้โหจ่าจะรอดไหมเนี่ยจ่าไม่รอดมั้งเพราะว่าตรงนี้มี2จ่าไม่สนใจครับเหลือเลือดอยู่แค่100กว่าๆแต่เพื่อนเข้ามาช่วยแล้วนะฮะ โอ้ยกว่าจะ แต่ยังไม่จบนะฮะอีกทีนึง โอ้โห เหนื่อยใจแทนนะฮะ จะพาบวกทั้งทีนี้ต้องสละชีพเพื่อชาติอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ตอนนี้เลือดอยู่แค่100กว่าๆนะครับแล้วก็ออกมาแล้วฮะชิลิใช่ไหมไอ้คันนี้เหรอที่ยิงอยู่เมื่อกี้ขอสักหน่อยละกันนะฮะ จัดไป2ดอกครับ182ครับ ล็อกเป้ายิงเลยแล้วกันนะฮะ3นัดเข้าไป หนีครับชิลิบอกไม่ไหวครับต้องหนีครับหนีไปก็โดน พวกยิงอีกนะฮะ ก็ไม่น่าจะรอดสำหรับชิลินะครับ จ่าเดินต่อครับ เอ้าชิลิยังอยู่นะฮะเลือดเหลือ1นะฮะยังอยู่นะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับชิลิโดนเก็บไปครับจ่าพาบวกต่อครับ ด้านหน้าครับเห็นนู่นครับไกลๆเป็นวูฟเวอรีนแล้วก็ KV1 ครับ เอา KV1 ครับโอ้ย183ครับ ได้เวลาสบายมั่งแล้วนะฮะหลังจากที่พาบวกขึ้นมาแบบ มุทะลุขึ้นมาเลยแล้วกันนะเรียกว่ามุทะลุเลยแล้วกันนะ นี่ล็อกเป้าแล้วก็ไปมองทางอื่นนะแบบชิลๆไปนะ <laughs> เท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อยนะ <laughs> อะไรจะปานนั้นนะ เอาละครับไม่เห็นใครแล้วจะพยายามจะออกมาสปอตให้ทีมต่อ แต่ตอนนี้เลือดเหลืออยู่131นะก็ นะ ไม่มีใครเราก็สปอตเองแล้วก็เจอเองครับไม่รู้ว่าเจอหรือว่ายังไงครับถอยออกมายิงครับ สู่100ครับ นัดที่2นั่นแหละครับ เก็บ damage ไปครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ ได้มาอีก kill หนึ่งเป็น4 kill แล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับล็อกเป้ายิง Challenger ครับ อีกทีนึงเรียบร้อยครับเพื่อนยิงไปนะตัวเองไม่ทันนะ สองคันสุดท้ายครับ KV1 แล้วก็ฮุมเมลนะ แม่ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะโอ้ KV1 อยู่ในน้ำนะฮะลงไปทำอะไรนะร้อนนะอากาศมันร้อนโอ้โหบล็อกได้ด้วยนะบล็อกได้ด้วยนะ แม่ได้สปาร์ตันแน่นอนโอ้โหสปาร์ตันแน่นอนครับ2นัดเลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับ สะใจไหมจ่า <laughs> จ่าพาบวกอีกแล้วนะก็เป็นผลทำให้ทีมชนะไปนะครับได้ M นะเอ็ด Tanker นะครับได้ Steel Wall นะครับไม่ได้สปาร์ตันนะได้ Steel Wall นะได้ High Caliber ได้เงินมา100,000แล้วก็ค่าประสบการณ์ 9,716 นะครับชื่อในเกม ID นี้ชื่อว่า Black Eagle 911 อีกแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ยิงไปทั้งหมด 4,256 นะครับ4 kill แล้วก็ค่าประสบการณ์ 1,619 นะครับยิงไป 44 นัดเข้าเป้า 35 แล้วก็เจาะเกราะ 26 นะครับ damage รวม 4,200 เลยนะครับ สูงมากๆเลย แล้วก็มี assist อีก 1,083 เป็นบัญชีพรีเมียมนะหักค่าซ่อม 7,000 ค่ากระสุน 7,700 แล้วก็ยุทธปัจจัย 3,000 เหลือเงินมาถึง 90,000 ด้วยกันนะ ก็เป็นคลิปที่มันเหมือนเดิมนะ เพราะว่าจ่าพาบวกอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณจ่าตีฟไปด้วยนะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ